สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับพวกเราแต่งรถเชียงรายนะครับ วันนี้เรามารีวิวการแก้ปัญหาของ BMW สี่สามศูนย์ นะครับ คันนี้รหัส เอฟ สามสอง ปัญหาคือไฟ Daylight นะครับ เหลืองไหม้แล้วก็ดับไปนะ วันนี้เราจัดการเปลี่ยน LED module ก็คือตัวนี้ด้านในโคมนะครับ ตัวนี้ใช้ทั้งหมด สี่ ตัวในการเปลี่ยน ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นของ OSRAM ให้นะครับ เป็นชิป LED module แท้ ตรงรุ่น BMW เอฟ สามสอง นะครับ แก้ไขปัญหาไฟ Daylight ตอนนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ไฟ Daylight กลับมาสว่าง แล้วก็แสงสวยงามเหมือนปกติเรียบร้อยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นใครใช้ BMW รุ่นนี้นะครับ หรือเป็นลักษณะไฟวงแหวน Daylight แบบเนี้ย แล้วมันเหลือง มันไหม้ มันเสีย มันดับไปนะครับ สามารถมาเปลี่ยนอะไหล่กับพวกเราได้นะครับ งานแก้ปัญหาตรงรุ่นแบบนี้สำหรับ BMW และ Benz ทุกรุ่นนะครับ สามารถเช็คแล้วก็สอบถามพวกเราได้ ร้านของเราตั้งอยู่หลังธกสนางแลนะครับ เข้าซอยนางแลสี่มานิดเดียวก็จะเจอร้านของเราเลย เรามีหลากหลายงานให้เพื่อนๆ ได้ปรึกษาได้เลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานชุดแต่งงานอัปเกรดไฟหน้า งานเครื่องเสียง งานจอ Android และงานอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ต้องไม่พลาดทักหาเรา สวัสดีครับ